เยอรมนีล็อกดาวน์เดือนพฤศจิกายนสิ่งที่เราควรรู้สำหรับเพื่อนๆที่กำลังกังวลคนที่กำลังจะขอวีซ่านะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่ายังไม่ได้มีข่าวอะไรนะว่าจะขอวีซ่าไม่ได้หรือเขาจะไม่ให้เข้าหรืออะไรอย่างนี้นะเพราะว่าการล็อกดาวน์ครั้งนี้ก็ยังไม่ใช่ full lockdown ใช่ไหมก็คือเป็นการล็อกดาวน์พวก กิจการต่างๆในประเทศเหตุผลเพราะว่าถ้าล็อกดาวน์แบบ full คือล็อกดาวน์แบบทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะเจ๊งมากมันจะเสียหายมากแค่ประกาศแบบนี้ปุ๊บเนี่ยที่ล็อกดาวน์แบบกลางๆแบบนี้ก็เจ๊งหนักแล้วฉะนั้นเขาจะต้องแบบเหมือนยืนอยู่บนทางสองแพร่งอ่ะที่เขาทำที่ผ่านมาเนี่ยนะก็มีแต่คนบ่นแล้วว่ามันเข้มงวดมากเกินไปนี่ขนาดของฝรั่งยังบอกว่าเข้มงวดเลยนะคือถ้าเกิดเขาเข้มงวดกับโควิดมากเกินไปเศรษฐกิจก็พังเพราะว่ามันสาหัสไปแล้วรอบหนึ่งจากที่ล็อกครั้งที่แล้วคือถ้าเกิดเขาเข้มงวดเกินไปก็จะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าเกิดเขาปล่อยเขาไม่เข้มงวดโควิดก็พุ่งอีกซึ่งเขาก็รู้แหละว่าอัตราการเสียชีวิตเนี่ยมันไม่ได้เยอะแต่ว่าแน่นอนถ้ามันพุ่งมากกว่านี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นหมื่นแล้วเนี่ยใช่ไหมเปอร์เซ็นต์การเสียชีวิตก็จะต้องเยอะขึ้นกว่าเดิมอีกซึ่งเขาก็ไม่อยากให้เป็นคือเอาเป็นว่าเป็นการพยายามรักษาความสมดุลของรัฐบาลในยุโรปแต่ละประเทศรวมถึงเยอรมนีด้วยซึ่งกำลังลำบากใจอย่างมากเลยว่าตกลงเอาไงกันดี <laughs> จะเข้มงวดเกินไปเดี๋ยวก็เศรษฐกิจก็เละถ้าเกิดไม่เข้มงวดไม่ล็อกอะไรเลยก็ยิ่งพุ่งไปมากกว่าเดิมอีกคือเราก็ต้องปกป้องชีวิตของคนด้วยส่วนหนึ่งก็เรามาดูตัวเลขโควิดในเยอรมนีสักนิดนึงนะครับก็สังเกตว่ามันพุ่งขึ้นแรงมากจริงๆเป็นวันละหมื่นสี่หมื่นห้าพันคนแล้วแต่การเสียชีวิตคือข้างล่างเนี่ยมันจะสวนทางกันก็คือยังคงต่ำกว่าลูกแรกอยู่ในขณะที่การติดเชื้อสูงกว่าลูกแรกมากเลยแต่ก็แน่นอนถ้าปล่อยให้มันมากกว่านี้เนี่ยไอตัวนี้มันก็จะมากขึ้นใช่ไหมฉะนั้นเขาก็จำเป็นต้องทำแล้วทีนี้แล้วก็มันเป็นช่วงหน้าหนาวของเขาด้วยฉะนั้นโอกาสที่จะติดเชื้อเนี่ยมันต้องมากขึ้นกว่าเดิมแน่ๆคือไม่เหมือนของเราเราร้อนตลอดกาลครับเรามาดูกันในข่าวนี้ว่าเขาจะมีพูดถึงต่างประเทศไหมเพราะจริงๆที่เราระแวงก็คือระแวงว่าเขาจะปิดไม่ให้ไทยเข้าหรือเปล่าใช่ไหมแต่ว่าจากความคิดของออฟนะคือออฟไม่ได้ฟันธงนะก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อออฟทั้งหมดนะคือเขาปิดเพราะว่ามันเสี่ยงว่าถ้าเกิดเปิดคืออย่างนี้ฝรั่งเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ให้ความร่วมมือเขายัง enjoy life ของเขาอยู่โดยที่ไม่ยอมใส่หน้ากากประเด็นคือเขาไม่ยอมใส่หน้ากากส่วนใหญ่เขาไม่ยอมใส่ฉะนั้นมันก็เลยพุ่งอ่ะมันไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วทีนี้ของคนไทยเนี่ยการติดเชื้อเรียกว่าแทบจะไม่มีในตอนนี้ฉะนั้นถ้าเกิดเดินทางเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้ไปเพิ่มเชื้อให้เขาเลยฉะนั้นเขาไม่มีเหตุผลนะเพราะว่าการที่มีคนเดินทางเข้าประเทศเนี่ยก็กระตุ้นเรื่องเศรษฐกิจเหมือนกันใช่ไหมถ้าเกิดเขาไปปิดตรงนั้นโดยที่มันไม่จำเป็นเนี่ยคือเขาก็พยายามรักษาสมดุลไงอย่างที่อ๊อฟบอกอะว่าเศรษฐกิจกับเรื่องของโควิดใช่ไหมเป็นในเรื่องใดเรื่องหนึ่งง่ายเกินไปอีกด้านหนึ่งก็เจ๊งใช่ไหมฉะนั้นเขาต้องพยายามรักษาสมดุลก็คือสรุปว่าเขาไม่มีเหตุผลที่ต้องปิดไม่ให้คนไทยเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็ไม่ได้ฟันธงนะเราก็ต้องรอดูกันต่อไป ก็คืออย่างน้อยก็ในเดือนพฤศจิกายนนี้แหละถ้าปิดก็คือปิดบางอย่างกิจการบางอย่างอย่างเช่นภัตตาคารโรงแรมแล้วก็สถานที่ทางวัฒนธรรมนายกหญิงของเยอรมนีเนี่ยก็บอกว่าพวกเราเนี่ยจะต้องทำอะไรบางอย่างพวกเราจะจำเป็นต้องทำก็กฎนี้จะเริ่มต้นในวันที่สองพฤศจิกายนสิ่งสำคัญที่ที่สุดที่พวกเราต้องทำก็คือการติดตามเชื้อแต่ว่าเธอบอกว่าทางหน่วยงานด้านสุขภาพเนี่ยเขาก็ถึงขีดจำกัดแล้วก็วันละหมื่นสี่หมื่นห้าพันคนเนี่ยมันเกินกำลังที่เขาจะทำได้แล้วก็คือไม่สามารถติดตามเรื่องของไวรัสได้มากกว่านี้แล้วฉะนั้นมันจำเป็นที่จะต้องปิดกั้นนั่นแหละในเดือนพฤศจิกายนทั้งภัตตาคารบาร์โรงภาพยนตร์คอนเสิร์ตฮอลล์ ก็จะปิดทั้งเดือนพฤศจิกายนก็ไม่ได้บอกว่าปิดทั้งประเทศนะก็ทางนายกก็สัญญาว่าก็จะต้องมีเงินช่วยเหลือพิเศษสำหรับกิจการที่โดนปิดด้วยในช่วงสี่สัปดาห์นี้มันก็เหมือนอีกประเทศหนึ่งคือฝรั่งเศสเนี่ยก็ปิดทั้งเดือนของพฤศจิกายนคืออย่างที่อ๊อฟบอกนะเขายังไม่ได้บอกว่าปิดไม่ให้คนต่างประเทศเข้านะฉะนั้นเราต้องตามดูต่อไปอ่าอันนี้คือเราก็ไม่ได้อ่านทั้งหมดนะครับเอาเฉพาะบางส่วนการทำแบบเนี้ยเขาบอกว่าประมาณสามสัปดาห์เนี่ยนะมันเหมือนกับการกักตัวคนพร้อมกันทั้งประเทศน่ะกักตัวคนทั้งประเทศพร้อมกันซึ่งนานกว่าการกักตัวปกตินิดหน่อยคือเราต้องต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะก่อนที่มันจะช้าเกินไปจริงๆเคสของเยอรมนีเนี่ยก็ถือว่ายังไม่สูงถ้าเทียบกับหมายถึงว่าการเสียชีวิตนะนะถ้าการติดเชื้อเนี่ยพุ่งอยู่แล้วแต่การเสียชีวิตยังไม่สูงถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆแต่ว่าเหมือนกับต้องป้องกันไว้ก่อน แล้วก็เขาก็บอกว่ามาตรการที่เขาทำเนี่ยจะต้องไม่ก่อให้เกิดความเสียหายใหม่คือหมายความว่าจะพยายามทำยังไงให้มันเศรษฐกิจเสียหายให้น้อยที่สุดแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ช่วยเหลือด้านสุขภาพของผู้คนด้วยแล้วก็มาอีกบทความนึงนะครับก็คือเป็นการสำรวจคนที่ทำกิจการเกี่ยวกับเรื่องของโรงแรมเรื่องของบาร์แล้วก็เรื่องของภัตตาคารในเยอรมนีเนี่ยว่าเขาคิดเห็นกันยังไงบ้างก็คือเมื่อกี้ทางด้านของรัฐบาลว่ายังไงก็ต้องรีบปิดไว้ก่อนก่อนที่มันจะร้ายแรงไปมากกว่านี้คือกักตัวคนพร้อมกันทั้งประเทศแต่จะพยายามให้เสียหายน้อยที่สุดแล้วก็จะมีเงินช่วยเหลือสำหรับช่วงสี่สัปดาห์ที่เขาจะปิดนี้อ่าแต่ว่าทางด้านของคนที่ทำกิจการเนี่ยก็เขาบอกว่ามันไม่มีเหตุผลเลยคนในเยอรมนีคิดยังไงเกี่ยวกับบาร์แล้วก็ภัตตาคารต้องถูกปิดชั่วคราว ก็ตรงนี้เขาบอกว่าพูดจากประสบการณ์ของตัวฉันเองเนี่ยมันไม่มีเหตุผลเลยก็คือเป็นคำพูดของคนที่เปิดซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ภัตตาคารในเบอร์ลินเขาบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางภัตตาคารเองเนี่ยก็คงเหมือนกับไทยเนี่ยเนาะเพราะว่าพอมีโควิดมาเนี่ยก็ต้องมีมาตรการสารพัดใช่ไหมเวลาเราไปกินร้านอาหารหรือไปซื้อของอ่ะเขาก็บอกว่าอ่าให้ใส่หน้ากากทุกครั้งก่อนเข้าต้องเว้นระยะห่าง ต้องมีเจลแล้วก็เอ่อพวกนี้เขาต้องมีอะไรอะมาตรการผ่านมาตรฐานของกระทรวงเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอันนี้ก็เหมือนกันบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือฉันเนี่ยทำทุกอย่างเลยนะที่จะให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยแบบเคร่งครัดมากเลยคือเขาต้องมีค่าใช้จ่ายสูงมากพวกเราเนี่ยใช้ค่าใช้จ่ายจำนวนมากแล้วก็เสียโอกาสไปเยอะมากเลยคือเหมือนกับว่ารายได้ก็น้อยลงแต่ต้องมีค่าใช้จ่ายสูงขึ้นใช่ไหมเราคงพอเข้าใจกันดีคือเขาก็เข้าใจแหละว่ารัฐบาลจำเป็นต้องทำที่จะจำกัดการเคลื่อนที่ของผู้คนแต่เขาก็บอกว่าลูกค้าของเขาเนี่ยก็ปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดมาตลอดนะคือเหมือนกับว่ารายได้น้อยลงต้องมีกฎระเบียบเยอะขึ้นค่าใช้จ่ายมากขึ้นมากมายแล้วก็พยายามจะควบคุมลูกค้าให้แบบไม่ให้ติดเชื้อโควิดมากขึ้นแล้วกันปรากฏว่าสุดท้ายก็มาจะมาโดนอีกอยู่ดีงั้นหรือ ซึ่งก่อนหน้านี้ฉันไม่เคยมีการติดต่ออะไรจากทางหน่วยงานมาก่อนเลยนะว่าเกี่ยวกับเรื่องของการติดเชื้อ หมายถึงว่าที่เขากำลังจะทำพวกนี้ก็คือเหมือนทำแบบสายฟ้าแลบเลยแต่ว่ารัฐบาลเองเนี่ยก็สัญญาว่าจะอุดหนุนเงินประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงเนี่ยคือเขาคงมีข้อมูลอยู่แล้วแหละว่ากิจการไหนมีรายได้เท่าไหร่ใช่ไหมเออโอเคมันก็จะช่วยลดความเครียดไปได้มากเลยอันนี้ก็ถือว่าอันนี้เราเคยพูดนะเรื่องเนี้ยที่เยอรมนีเขาช่วยเหลือภาคธุรกิจนะแทนที่จะมาแจกเงินมั่วๆอย่างที่ของเราทำอ่ะว่า ห้าพัน บาทติดกันสามเดือนหรืออะไรเงี้ยควรจะไปช่วยธุรกิจเพราะว่าธุรกิจจะได้จ้างลูกจ้างต่อไป ก็อาจจะไม่ได้ช่วยทั้งหมดช่วยแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแต่ก็ยังดีอ่ะ ดีกว่ามาแจกเงินมั่วๆแล้วธุรกิจก็ตายไปคนก็ได้เงินก็เอาไปใช้สุดท้ายไม่มีอะไรดีขึ้นธุรกิจตาย ก็ถึงแม้ว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีการช่วยเหลือเงินนะถึงสิบพันล้านยูโรก็ประมาณหมื่นล้านยูโรแล้วก็สี่แสนกว่าล้านบาทเนี่ยแต่ก็บางธุรกิจเนี่ยก็คงอาจจะไม่สามารถเอาตัวรอดได้ถ้าเกิดมีการล็อกดาวน์รอบที่สองอ่าแล้วอย่างนี้ที่ผ่านมาคือของเราเนี่ยไม่รู้ความเสียหายเลยนะที่ว่าบางจังหวัดที่ไม่ได้เปิดมานานแล้วหรืออะไรเงี้ยคือเราไม่เคยรายงานตัวเลขจริงๆจังๆอ่ะอันนี้คือเขาเหมือนกับว่าเรียกร้องออกมาได้ไงแต่ของเราไม่ได้รายงานจริงจังเลยเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่ตายไปเนี่ยมันมีเท่าไหร่ ครับก็คือในบทความนี้คำศัพท์ยากมากๆนะครับก็เอาเป็นว่าสรุปว่าเอาก็ดูคร่าวๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีตรงไหนเลยนะครับที่เขาบอกว่าจะปิดกั้นคนต่างประเทศนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเราก็จะติดตามเรื่องนี้ไปเรื่อยๆว่ายังไงต่อนะครับซึ่งส่วนตัวเชื่อว่าทางของคนของเราเนี่ยมาจากประเทศปลอดภัยไม่ได้ไปเพิ่มเชื้อให้เขานะครับเขาก็ไม่น่าจะมาปิดกั้นประเทศของเราซึ่งในขณะนี้เนี่ยเราก็ยังสามารถขอวีซ่าได้ตามปกติแต่ส่วนของคนที่อยู่ในที่นั่นอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจเกินไปเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับนโยบายของเขาเนี่ยทำเพื่อสกัดไม่ให้มันไปมากกว่านี้เท่านั้นเองใช่ไหมแต่ตัวเลขการเสียชีวิตเนี่ยก็ยังต่ำอยู่โอเคก็คือเราก็ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ